สิบเก้ากันยาเนี่ยเป็นความอัปลักษณ์ของทหารที่สุด เพราะทักษิณนะครับ เขาเป็นคนฉลาด เขาซื้อคนได้ แล้วเขาคุมรัฐสภาได้แต่รัฐสภาเนี่ยเป็นมันเป็นเสือกระดาษไปแล้วเพราะฉะนั้นมีคนมาต่อต้านทักษิณนอกสภา อันนี้ ทฤษฎีทางการเมืองที่ไหนก็ตามครับ เพราะสภาผู้แทนเป็นผู้แทนของเรา เมื่อผู้แทนไม่ทำหน้าที่ให้เราเราก็มีสิทธิ์เคลื่อนไหวนอกสภาแต่ไอ้รัฐประหารครั้งนี้มันไม่ทำไม่ถูกกฎหมาย เมื่อมันทำไม่ถูกกฎหมายแล้วทักษิณเขาถือว่าเขาถูกไล่โดยไม่ถูกกฎหมายเขาก็มีสิทธิที่จะกลับมาอีกคนที่ปกครองบ้านปกครองเมืองเนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องสิทธิจะต้องเข้าใจเรื่องตัวบทกฎหมาย แล้วทำไม่ถูกขั้นตอนเนี่ยมันเสียหายเสียหายอย่างร้ายแรงมากเลยครับไอ้การที่เมืองไทยมันเกิดความหายนะเนี่ยเพราะมันไม่มีคนกล้าหาญทางจริยธรรมศาลเนี่ยนะครับเคยเป็นที่พึ่งได้อย่างสำคัญแม้ศาล แบบฝรั่งที่จะเกิดรัชกาลที่ห้านี่เองนะครับ แต่พวกศาลเนี่ย ก็รวมตัวกันเน้นเรื่องความยุติธรรมมากเน้นเรื่องตัวบทกฎหมายมากจอมพลปเป็นเผด็จการนะครับหลังยึดอำนาจได้สองสี่เจ็ดห้ายังไม่กล้าแตะต้องศาลเลยครับแต่ศาลพลเรือนเนี่ยไม่ประเทืองความกล้าหาญทางตอนหลังมันหมดเลยครับพูดตรงไปตรงมานะสมัยนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าตำรวจโกงกินขนาดไหน แล้วตำรวจนี่ก็เอาซองขาวให้อัยการอัยการโกงกินขนาดไหน แล้วศาลโกงกินขนาดไหนมันมันระบบมันเละเทะจนจน จน น่าเอือมเลยครับเด็กรุ่นใหม่ก็มาท้าทายเนี่ยถูกต้องแล้ว ไม่ใช่มาไล่ประยุทธ์อย่างเดียวครับในมหาวิทยาลัยหลายต่อหลายแห่งต้องกล้าไล่อธิการออกเลยครับ อธิการเกือบทุกมหาวิทยาลัยมันโกงกินกันสิ่งสำคัญที่สุดต้องเปิดเผยครับโอ้ที่เมืองนอกเนี่ยมีออมบุสแมนนะครับ เรียกอะไรผู้ตรวจการสภาผู้ตรวจการสภามันใหญ่มากเอามันนายกออกได้เลยครับแต่เมืองไทยผู้ตรวจการทำทำอะไรครับเตรียมตัวไว้เผื่อเวลาตายประวัติตัวจะได้สวยงามเนี่ยเช่นเดียวกันครับศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเสียทั้งหมด ผู้ศึกษาที่ดีมีไม่ใช่ไม่มีครับแต่ตัวระบบมันเสียครับเพราะการแก้ระบบนี้ได้ต้องกลับมาแก้ที่การศึกษา ต้องมีความ เชื่อมั่นในความยุติธรรมต้องมีความกล้าหาญทางจริยธรรมต้องกล้าท้าทายอำนาจเผด็จการและผมอำนาจใดๆก็ตามเนี่ยอำนาจทางจริยธรรมเนี่ยสำคัญที่สุด นี่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับ ฮิตเลอร์ยึดครองเดนมาร์ก เดนมาร์กประชากรมีสองล้านคนฮิตเลอร์ตีได้ทั้งยุโรป แล้วฮิตเลอร์ต้องการฆ่ายิวหมดไปจะไปเอายิวที่เดนมาร์กพระเจ้าเป็นเดนมาร์กท่านติดตามเลยท่านเป็นยิวด้วยเอาท่านไปฆ่าด้วยนี่ ตอนนั้นฮิตเลอร์ไม่กล้าแตะเลยครับ ขณะที่พระสันตะปาปาปีโอที่สิบสอง ซึ่งคนยกย่องทั่วโลกนะครับตอนนี้ วาติกันก็ตั้งให้ท่านเป็นนักบุญไปแล้วแต่ปีโอที่สิบสองเนี่ยแย่กับฮิตเลอร์เพราะเป็นห่วงพวกคริสคริสตังในเยอรมันปล่อยให้ให้ยิวในอิตาลีฮิตเลอร์ไปฆ่าหมดเพราะฉะนั้นผมถึงว่าการต่อสู้แม้เผด็จการอย่างฮิตเลอร์ต้องกลัวเกรงต่อจริยธรรมครับจริยธรรมสำคัญที่สุด ที่มหาตมะคานธีเอาชนะอังกฤษได้ก็เพราะมหาตมะคานธีแกแม่นยำทางจริยธรรมนะครับ อังกฤษถือว่าเกลือทั้งหมดเป็นของรัฐบาล แกสามารถเอาคนเดินทาง ไปเอายึดเอาเกลือมาเป็นของราษฎรนั่นชัยชนะอาณานิคมเกิดตอนนั้นตำรวจจะตีจะกระทืบเขายอมต่อสู้เพื่อเห็นว่าความสำคัญกว่าการเสียอิสรภาพ คานธีเองถูกจับไม่รู้กี่หนครับแต่เขาต่อสู้ตลอดเวลาอันนี้ครับ อหิงสธรรมขันติธรรมเนี่ยจะชนะเผด็จการทุกชนิดทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นผมหวังใจว่า ใครก็ตามที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลเวลานี้จะมีเห็นคนเห็นดีเห็นงามด้วยนิสิตนักศึกษานักเรียนไม่ควรจะออกมาต่อต้านรัฐบาลเนี่ยถ้าอาจารย์ใหญ่มันเหี้ยไล่มันออกไปอธิการบดีมันเหี้ยไล่มันออกไปไปกลัวเกรงอะไรมันครับอย่างมากก็จับเราไปเท่านั้นเองถ้ามันมาไอไอไอตัวเหี้ยสองน้ำตัวเนี่ยหลุดไปเท่านั้นน่ะบ้านมันจะสะเทือนมันจะเปลี่ยนไปได้แทบทั้งหมดเลย
ในระยะหลังที่มีโรคระบาดเนี่ยก็มีการจัดม็อบโดยรถยนต์มี CAR MOB ไปตามที่ต่างๆฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าเป็นการสร้างความปั่นป่วนหนวกหูมีรถยนต์มาขับมีแตรมาบีบคนก็จะรู้สึกว่าบ้านเมืองตอนนี้ก็ลำบากด้วยโควิดอยู่แล้วมีวิกฤตต่างๆมากมายมันจำเป็นอะไรต้องมาไล่รัฐบาลกันเวลานี้
คนที่พูดอย่างนี้นะครับต้องการเอาตัวรอดส่วนตัวตนเอง รอดจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นส่วนตัวแล้ว ต้องการจะรอดจากโรคภัยไข้เจ็บทางสังคม โรคภัยไข้เจ็บทางสังคมมันอันตรายร้ายกว่าโรคภัยไข้เจ็บในส่วนตัวนะครับแล้วคนที่เขาออกมาเนี่ย เขาเสี่ยงโรคภัยส่วนตัวด้วยเขาเสี่ยงโรคทางสังคมด้วยออกมาชี้แนะให้เราเห็นว่าอะไรคือสัจจะอะไรคือความดีอะไรคือความถูกต้องพวกชนชั้นกลางเนี่ยถ้าเปลี่ยนจิตสำนึกได้มาร่วมกันผลักดันประยุทธ์ออกไปมันจะได้ผลมากโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้าผมก็ดีใจนะครับตอนนี้มีพระหนุ่มเณรน้อยออกมาคณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคมเนี่ยมันเป็นเผด็จการยิ่งกว่าประยุทธ์นะครับเอื้ออาทรต่อสิ่งที่เป็นเผด็จการไม่เอื้ออาทรตามพระธรรมวินัย รังแกพระหนุ่มเณรน้อยเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนนะบางทีเห็นพระเหลืองออกมาเนี่ยเราโอ้ยไม่ใช่กิจของสงฆ์กิจของสงฆ์เนี่ยต้องทำเพื่อความยุติธรรมทำแบบสันติประชาธรรมปลุกมโนธรรมสำนึกให้คนตื่นแต่ต้องตีประเด็นให้ชัด และต้องทำอย่างแม่นยำและทำด้วยขันติธรรมโดยสันติประชาธรรมชัยชนะไม่ได้มาง่ายๆครับธรรมระยะแรกมันทำท่าชนะแต่มันมีทางชนะนะครับ แต่ธรรมมันชนะเนี่ยศาสนาพุทธเกิดไม่ได้นะครับพระเยซูนี่ท่านยอมตายยอมตายเพื่อมนุษยชาติเลยครับ เห็นไหมครับถ้าเราถือศาสนาไหนเอาธงชัยของศาสนานั้นมาใช้ให้เหมาะสมกับกาลสมัยนะครับสิ่งที่เรา ท่าทางว่ามันจะมั่นคงแม้แข็งแรงเนี่ยเวลามันพังมันพังทีเดียวนะครับ เราลืมไปใช่ไหมครับสิบสี่ตุลาเนี่ยถนอมประภาสเนี่ยมีอำนาจมาสอนจริตตั้งสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเอ็ดนะครับกว่าจะมาเกิดสิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยสิบหก สิบหกปีนะครับและคนก็เวลาจะต่อสู้นะตอนนี้มันเอาเข้าคุกไปหมดคนอย่างคุณกุหลาบจึงเก่งมากยังไม่สามารถอยู่ได้ตรงนี้ไปเมืองจีน แล้วมันเริ่มต้นเล็กๆนะครับผมนี่มีส่วนร่วม ทำไอ้ปริชัดเสวนาเนี่ยนิสิตนักศึกษาไม่กี่คนครับ อาศัยวัดบวรนิเวศสมเด็จสังฆราชองค์ที่แล้วสมเด็จญาณสังวรท่านให้ให้คุ้มกับเราหัวเราจากวัดบวรนิเวศมันขยายไปเกิดสภาหน้าโดมที่ธรรมศาสตร์เกิดสภากาแฟที่ที่เกษตรศาสตร์ แล้วรามคำแหงนะครับส่วนใหญ่ไม่สนใจเป็นการเมืองแต่คนไม่กี่คนที่รามคำแหงก็เป็นจุดขบวนพรรคเดียวครับ พรรคเดียว คนสิบเอ็ดคนมาเดินเรียกร้องรัฐธรรมนูญไม่ทันไรเลยครับถนอมประภาสต้องหนีออกนอกประเทศและถนอมประภาสนี่มีอำนาจและมีความฉลาดยิ่งกว่าประยุทธ์เวลานี้หลายหลายเท่าทำไมเราจะทำไม่ได้ เนี่ยตอนนี้รู้สึกมันมั่นคงนะแต่ เรามองไม่เห็นความเปราะบางแล้วผมเชื่อเลยว่าประยุทธ์ประวิตรอะไรเนี่ย คงจะพังในเร็วๆนี้ครับ อดทนต่อไปพี่น้องอดทนต่อไปแต่อดทนอดกลั้นและต้องใช้อย่าใช้หัวสมองอย่างเดียวครับสู้กับประยุทธ์ต้องสู้ด้วยความรักผมบอกนะอย่าไปเกลียดเขาให้รักประยุทธ์มันรักหมาที่บ้านอย่าไปเกลียดเขาเป็นให้เป็นนรกให้เป็นสุนัขเนี่ยดีแล้ว อย่ามีอารมณ์ขัน นะแล้วก็อย่ากราดเกรี้ยวนักถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับไม่ช้าแล้วนะครับไม่ช้าแล้วผมเชื่อเลยต้องพินาศไปเพราะผมอยู่มาเนี่ย มาพินาศไปรัฐบาลแล้วนะครับและผมเชื่อเลยเนี่ยก่อนผมจะจาก โลกนี้ไปคงอีกไม่นานแล้วเพราะตอนนี้ผมแปดสิบแปด แปดสิบเก้าแล้วผมเชื่อเลยพวกนี้จะต้องหายนะถึงภัยพิบัติก่อนผมนะครับไม่ได้แช่งนะครับ แต่ผมเชื่อเป็นความจริง